เราต้องมาเนสเปรสโซ่
ใช่ค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่งาน Nespresso ค่ะ Taste the Summer Memories ค่ะ อย่างที่เห็นว่าทุกอย่างจะเป็นแบบสีสันสดใส
เออ
ก็คือเหมาะกับ summer แล้วก็มาพร้อมแคปซูล แล้วก็ตัวเครื่องชงสีใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายแล้วเนาะอยากกินอะไรก็แบบใส่แค่แคปซูลเข้าไปใช่ไหม
ใช่ง่ายมากๆ แล้วก็สามารถเลือกแบบปริมาณของน้ำที่เราชอบด้วย อย่างคิมชอบกินแบบน้ำแบบเยอะๆอะไรเงี้ย 230 แก้วใหญ่ๆ
โอ้
ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกได้ค่ะว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำได้ทั้งแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นอย่างช่วง
เออ
summer ตอนเนี้ยก็จะแบบเป็น feel แบบ iced coffee วันนี้เขาก็จะมีเมนูพิเศษก็คือตัว Golden
Golden Summer
Summer ใช่
Mocktail
Mocktail ใช่ซึ่งแบบ อร่อยมากๆก็หอมกรี๊ดเลยใช่
กรี๊ดเลยไหมเมื่อกี้ ได้ชิม ได้ชิมไปแล้วอ่ะ
ชิมแล้วคิมเป็นคนที่ชอบ
เออ
รสวานิลาอยู่แล้ว แล้วก็รสใหม่เนี้ยก็คือ Sunny Almond Vanilla เป็นทุกอย่างที่ชอบอยู่แล้วค่ะ
เออ
ก็เลยแบบกรี๊ดเลย
เออ
หอมมาก
เรียกว่ามันตอบโจทย์กับแบบความเร่งรีบในยุคปัจจุบันเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือแบบ ประมาณ2 นาทีเสร็จอะ
ได้กินเลย
เออ
ได้กินเลย
ไม่ต้องไปรอให้มันหยดเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ต้องแล้วก็เป็นกาแฟสด
อืม
แล้วก็อร่อย
เออ
แล้วก็มีแคปซูลให้เลือกแบบมากมายเลยค่ะ คือชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามสบายเลย คือสะดวกมากๆ แล้วก็คือชอบที่แบบมีความรีไซเคิลด้วย ตอนนี้คือถ้าคิมทานเสร็จแล้วคิมก็จะเก็บใส่ถุงดำแล้วก็เอามาส่งให้กับที่ช็อปค่ะ
อ่า
ก็เป็นเอาไปรีไซเคิลได้
ให้ยิ้มฝากนะครับกับคนที่สนใจ
ค่ะก็สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะคะอันนี้ก็แนะนำเลยค่ะสำหรับ Nespresso ง่ายสะดวกแล้วก็เข้ามาดูได้นะคะ เป็นรสชาติใหม่อยากให้ทุกคนลองกันจริงๆ เพราะว่าหอมอร่อยแล้วก็เหมาะกับ summer นี้มากๆค่ะ
มาเรื่องตัวเองบ้างเอาบ้านก่อนเนาะ
เอาบ้านก่อน
บ้านเขาว่าเขาลือกันว่า100
บ้าน
100 ล้าน
ล้านนะ
เกินเกินใช่ไหม
ไม่
มันเกินจริงหรือเปล่า
ไม่เกินไม่เกินค่ะ
ไม่เกินจริง
ขาดอยู่เท่าไหร่
ไม่เกิน99.9
ตอนนี้ไม่นับแล้ว
อ๋อ ลือเลยไม่นับเลย
ลืมไปแล้วลืมไปแล้วค่ะ
เพราะมันเลยไปแล้ว
ยังไม่ถึง100อะค่ะ แต่ว่าก็เยอะแบบ
อ๋อ
ค่อยๆแต่งไปจนตอนนี้มันเริ่มบานปลายแล้ว
เออมันถึงจุดไหนถึงแบบว่า ลืมเรื่องงบไปเลยดีกว่า
ลืมไปเลยอะค่ะไม่งั้นเราก็จะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
มันก็มี มันก็จริงอ่ะคือของที่มันใช้ดีมันก็อาจจะราคา
ถูก
แพงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่ามันได้ใช้แบบมันทนมันอยู่ได้ยาวกว่าจริงๆอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็เลยต้องแบบโอเคต้องจ่าย
เราไป เราไป invest กับอะไรเยอะที่สุดในบ้านตอนนี้
invest กับอะไรเยอะเหรอคะ น่าจะเป็นที่ที่เราอยู่เป็นประจำอย่างล่าสุดที่ทำห้อง เขาเรียกว่าครัวฝรั่งเนาะแล้วก็เป็น
อ่า
dining room ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำโซนนั้นใหม่เพราะว่าเราคือตั้งแต่ย้ายเข้าไปคือเราอยู่แต่ตรงนั้น
อ๋อ
ห้องอื่นคือไม่อยู่เลย
อยู่แต่ ห้องครัว
<laughs> อยู่แต่ห้องครัวใช่รู้เลยว่าแบบเป็นคนกินอย่างเดียว
อยู่แต่ห้องครัว กินอย่างเดียว เออ
กินทั้งวัน
เออเลิศ
แล้วมีอะไรที่แบบเราต้องตัดใจว่าแบบราคาแพงแต่แบบอ่ะโอเคซื้อก็ได้อ่ะมีไหม
เออ ราคาแพงแต่ซื้อก็ได้เหรอ
อ่ะอย่างหินอ่อนเนี่ยต้อง
ทุกอย่าง
อยาก อาจจะ โต๊ะกินข้าวเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราใช้นั่งเราก็ต้องใช้นั่งแบบยาวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ จะเป็นมันต้องหินอ่อนทางบ้าน
หินอ่อนก็หนักอยู่แต่ว่าพอไปใช้หินอ่อนที่มันแบบ ไม่จริงมันก็ feel ไม่ได้
มันไม่ได้ feel
ไม่ได้ feel
มันขัดใจคิมเบอร์รี่
คือคิมเนี่ยแหละเรื่องมาก <laughs> คือผิดที่คิมเองเนี่ยแหละ
เออ
ระหว่างหมากกับคิมมีคนแบบช่วยห้ามกันไหมใครเป็นแบบฝ่ายที่แบบช่วยห้ามว่าพอก่อนคิม
พี่หมาก
อ่า
จะเป็นคนที่เอ้ยเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละพอแล้วเดี๋ยวก็อยู่ได้อะไรเงี้ย
เออ แล้วมันแค่นี้แหละจริงหรือเปล่า
ไม่อะค่ะคือพี่หมากจะเป็นคนที่ซื้อของซ้ำ
เออ
เพราะว่าพังไง
อ๋อ
เพราะเขาจะซื้อของถูกก่อนอะไรเงี้ยแต่ของคิมก็จะเป็นแบบ
อ๋อ
เออลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันแบบแพงๆไปเลยแต่ว่าบางอย่างก็ต้องให้เขาช่วยมาแบบ ตบตีไม่ให้มัน
อ่า
มากไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเกินงบเกินไป
ก็เกินแล้วแหละ
เขาบอกว่าเขาตาม
ก็เกินแล้วจริง
ใช่
แต่เขาบอกเขาตามใจคุณภรรยาทุกอย่างเลยนะคะ
เอาเป็นว่าเขาไว้ใจเราดีกว่าเขาไว้ใจว่าเราแบบว่า
ๆเออ
เอออาจจะรู้เรื่องวัสดุอะไรเงี้ยมากกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาไม่เคยขัดเลยเหรอ
ก็ขัดอยู่
ขัดอยู่แล้วรอดไหม
ขัดอยู่ นะ <laughs> ก็อยากได้ก็ได้
ไม่รอด เพราะคำตอบเรามีอยู่ในใจแล้ว
ถูก
เออ
แล้วเวลาเขาจะซื้ออะไรเราเขาต้องแบบทำเรื่องขออนุมัติจากเราไหมก่อนไหม
ถ้าเป็นในบ้านอ่ะต้องขอละค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่
ขอเราก่อน
ใช่ใช่ก็ตอนนี้มันไม่ใช่แฟนกันแล้วเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะแบบทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเงินใครเงินมัน
เออเออเออ เออ
แต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องแบบเหมือนเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นนะคะแล้วก็
เออ
แต่ว่าเรื่องส่วนตัวอย่างรถส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็เปลี่ยนยางรถมาเปลี่ยนแม็กมาเงี้ยก็ไม่ได้บอกเรานะ
เออ เออเออ
อยู่ๆมาวู้แม็กใหญ่มากแบบว่าไปเปลี่ยนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้เครื่องหรือยังไง
แล้วทำไมไม่บอก แต่เขาก็บอกว่าโอ๊ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปลี่ยนมาใหญ่ขนาดนี้แน่
อ๋อ
แต่เขาบอกราคาจริงเราหรือเปล่า
เล่น
ไม่คือไม่ได้ถามเลย
ไม่รู้ เออแต่เขาก็ดูเป็นแบบว่า ให้เราเป็นแบบผู้กุมอำนาจผู้กุมมันนี้กระเป๋าเงินในมือเขาไง
ดีแล้วค่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
ใช่
คืออันดับหนึ่งก็คือคิมเบอรี่
ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างยังดูแลแบบเงินของตัวเองอยู่นะคะแบบไม่ได้เอามาดูของเขาแต่ว่าก็จะแบบช่วยแนะนำอะไรอย่างนี้
เอา เออแต่มันก็คงต้องมีแบบ ที่ต้องดูแลร่วมกันถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาก็เคยพูดแล้วบอกว่าจริงแล้วที่แบบว่าแค่แบบเหมือน
คิมดูแล
ให้กลัวเมียกลัวภรรยาเก่งใจแล้วจะเจริญเราเห็นด้วยกับคำนี้ไหมคิด
เห็นด้วย
เออ สัมผัสได้ถึงความเจริญของชีวิตเขาหรือยังเขาน่าจะกลัวเขาน่าจะกลัวเมียสุดๆเลยนะเออเออ
เออใช่ลืมคิดเลยเขาเจริญป่ะพี่
เออเขาเจริญเขาเจริญ
เขาเจริญ คือเคยมีเหตุการณ์ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถที่จะแบบ
เออเออเออ
เหมือนทดสอบได้เองอะว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเขาอย่างนี้เขาก็ไม่เอาเขาดื้อทำอีกอย่างหนึ่ง
เออ ปรากฏว่า
เขาก็แบบเออน่าจะเชื่อคิมอะไรอย่างเงี้
อ่า
เรียกว่าสถานการณ์ทำสถิติมาแล้วว่ามันจริง
ย ใช่
มันจริงเชื่อเมียแล้วเจริญจริง
เออมันจริง แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอก
เออ
เราก็บ้าๆบอๆของเรา
เออ
บางทีเราก็เลือกผิดเลือกถูกเหมือนกัน
อย่างเรื่องมูเขาก็เชื่อเราไหมเรื่องมู
ตอนนี้เชื่อตอนนี้เชื่อค่ะ
เออ เราไปฉีดยาเขายังไงเขาถึงแบบเออมามูกับเราเต็มที่แล้ว
ก็มีตอนนั้นให้ไปปรับฮวงจุ้ยแล้วเขาเจอเหตุการณ์ของเขาเอง
เออ เจอเอง
ใช่เจอเองว่าปรับฮวงจุ้ยแล้วแบบ ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เยอะไหม
เลิศเยอะ
เออ
เยอะเขาก็เลยแบบ
ได้ ได้ค่าหินอ่อนยัง ได้ค่าหินอ่อนมึง
อันนี้เรื่องนานแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยเชื่อเลยหลังจากนี้ก็คือแบบไปดูเมื่อไหร่บอกด้วยนะแบบไปด้วย
โอ้ติดใจแล้ว
ใช่ค่ะ
เออเลิศจริงของแท้นะ
แล้วยังต้องมูอะไรเพิ่มอีกไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ไม่แล้วเพราะว่าบ้านก็แบบทำ100%แล้วหมายถึงว่าแบบ
ต้องตามหลัก
ดูมาหมดแล้ว
ต้องตามหลัก
ทำฮวงจุ้ย
เออ
วางฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเข้าออกทำบุญบ้านอะไรแบบเสร็จแล้วค่ะ
ห้องนอนลูกต้องแบบเป็นพิเศษไหมคะฮวงจุ้ย
ดูไว้แล้วค่ะ
เออพร้อมแล้ว
มันต้องมีอะไรหรอ
จริงๆแค่ทิศค่ะแค่ทิศที่เขาจะแบบ เหมือน เรียนรู้พัฒนาได้ดีกว่าถ้าอยู่ทิศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพร้อมสำหรับเบบีแล้ว
ห้องพร้อมแล้ว
ยังยังยัง
อ้าวห้องอ่ะห้องพร้อมแล้ว
ห้องพร้อมแล้ว
ก็พร้อมแล้ว
ทิศพร้อมแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็จะทำเป็นแบบสตูดิโอถ่ายรูปไปก่อน
เอ อ อ่า
อ่า
แต่ล่าสุดคนก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วหนึ่ง
ก็ คนก็นึกว่าเรา
ว่าเรา ที่คนเข้าใจผิด
เบบีเรามาแล้วไง
เออ
เออไม่ค่ะ
แต่ดันเป็นหลาน
หลานใช่ลูกเพื่อน
เออ ใช
เออ่
ค่ะ
แต่หลายคนก็เข้าใจผิดว่ามันแสดงความยินดีเลย
คนถามเยอะ
อีกแล้วเหรอ
มา congrats มา congrats เต็มเลย
ก็ก่อนหน้านั้นก็ยอมรับว่าอ้วนค่ะ อันนี้ก็พยายามเอาลงจากที่ไปฝากไข่แล้วมันแบบ
เออ เออเออ
หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดตรงนั้น
อันนั้น แต่อันนั้นเข้าใจไงว่าเออมันแบบมีเอฟเฟกต์เพราะเราไปทำเพื่ออนาคตเออ
แล้วก็ยาวเลยนะคนเข้าใจผิดยาวเลยนะ
เออแต่ว่าก็หลายคนก็เอาใจช่วยเรา
ค่ะแต่ไม่ได้ท้องค่ะยังไม่ท้องเร็วๆนี้
เออ
จริงๆมันกดดันไหมคิมเหมือนคนแบบจับตามองกันตลอดเลยเนาะ
ก็กดดันนะพี่แบบไปไหนก็มีแต่คนแบบยินดีด้วยนะคะอย่างเงี้ยแบบคืออ่านข่าวแบบไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอ่ะเห็นแค่พาดข่าวก็แบบยินดีด้วยนะคือแบบยินดีเรื่องอะไรแต่งงานเหรอนานแล้วนะ
ถามไทย เออ เออ เออ
บอกไม่ก็ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
พอดี เออ
บอกไม่ใช่
รอก่อน
ไม่ใช่รอก่อน
เออ เออ
ให้ทุกคนแบบ มีไปก่อนแล้วก็เราก็ขอเที่ยวก่อนขอทำงานแล้วก็เที่ยวอยู่กันแบบสามีภรรยากันก่อน
อ่ะ
ก็ยืนยันว่าอีกสัก2
แล้วตอนนี้
ปีใช่ไหมที่วางไว้
2 3 4 5 6ไม่รู้เหมือนกันนะคะรอดูไปก่อน
เออ แล้วมันหวานแค่ไหนชีวิตแต่งงานอ่ะบอกคนที่ไม่มีคู่หน่อยสิ
ดี
เออ
ดีตอนนี้รู้สึกว่ากลุ่มเพื่อนก็เปลี่ยนไปคือกลายเป็นว่า
เออ
กลุ่มเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่แต่งงานแล้วจะแบบไปกินข้าวกับคนเป็นคู่คู่
อ่า เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็สนุกดีแล้วก็ happy มาก
เริ่มพูดจาภาษาแบบว่าเออคนที่จะมีครอบครัวกันแล้วงี้เนาะ
ใช่แบบ บ่นสามีอะไรอย่างเงี้ยพวกผู้หญิงก็จะบ่นสามี
เออ topic ประจำกลุ่มงี้เหรอ
ต้องมี
ต้องมีเนาะต้องได้บ่นสักเรื่องหนึ่ง
ใช่ต้องมีบ่นนิดนึง
เออ โอเคนะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออเออเออ อ่ะเออ